การทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ การทำงานบ้านเป็นกิจกรรมที่สมาชิกในครอบครัวได้ทำงานร่วมกัน ช่วยทำให้บ้านสะอาดเรียบร้อย น่าอยู่อาศัย และเมื่อบ้านน่าอยู่อาศัยทุกคนในบ้านก็จะมีความสุขค่ะ นักเรียนลองสังเกตจากภาพทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ภาพจะเห็นได้ว่าไม่มีการจัดบ้านเลย ทั้งผ้าปูที่นอน ทั้งหมอน ทั้งอุปกรณ์ข้าวของต่างๆ และเกิดเรามีการจัดวางของอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย บ้านของเราจะน่ามองและดูสะอาดตา เหมือนภาพทางด้านขวามือของนักเรียนค่ะ อันดับต่อมานะคะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของลักษณะงานบ้านที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันทำค่ะ อันดับแรกนะคะ เป็นงานบ้านที่ได้รับมอบหมาย หมายถึงงานที่หัวหน้าครอบครัวหรือผู้ปกครอง มอบหมายให้สมาชิกแต่ละคนในครอบครัวทำตามความสนใจและความถนัด ซึ่งเหมาะสมกับวัยและความสามารถค่ะ จากภาพนักเรียนจะสังเกตได้ว่า ในภาพนี้นะคะ คุณแม่จะมีหน้าที่ในการประกอบอาหาร พี่ชายจะมีหน้าที่ในการล้างจาน โดยมีน้องสาวเป็นผู้ช่วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ อาจจะมีคุณพ่อคอยกำกับดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านโดยองค์รวมค่ะ อันดับต่อมาค่ะ เป็นงานบ้านที่ไม่ได้รับมอบหมาย หมายถึงงานที่สมาชิกในครอบครัวช่วยทำด้วยความสมัครใจ หรือช่วยทำแทนสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ ในโอกาสต่างๆ ตัวอย่างเช่นนะคะ วันนี้คุณครูนัดหมายให้นักเรียนทุกคนนำอาหารไปร่วมกันทานที่โรงเรียน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ จากเดิมทีที่คุณแม่เป็นผู้ประกอบอาหารแต่เพียงคนเดียวนะคะ อาจจะมีคุณพ่อ แล้วก็ตัวนักเรียนเองมาช่วยคุณแม่ในการประกอบอาหาร อันนี้เป็นตัวอย่างของงานบ้านที่ไม่ได้รับมอบหมายค่ะ ในลำดับต่อไปเรามาดูกันซิว่า งานบ้านแต่ละประเภทนั้นมีอะไรบ้างนะคะ คุณครูได้จำแนกงานบ้านแต่ละประเภทออกเป็นหกประเภทด้วยกันค่ะ ซึ่งได้แก่ งานทำความสะอาดบ้าน งานบริการในบ้าน งานบำรุงรักษาและดูแลบริเวณบ้าน งานดูแลรักษาและทำความสะอาดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย งานเก็บล้าง และงานประกอบอาหาร ส่วนรายละเอียดแต่ละประเภทนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เป็นงานทำความสะอาดบ้าน ได้แก่การจัดเก็บของใช้ให้เป็นระเบียบ ปัดกวาดเช็ดถูห้องต่างๆภายในบ้าน การทำความสะอาดเครื่องเรือนหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ งานบ้านประเภทต่อมา ได้แก่ งานบริการในบ้านนะคะ เป็นงานที่เราคอยดูแลช่วยเหลือสมาชิกทุกคน คอยอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกค่ะ ได้แก่ งานดูแลน้องและก็ผู้สูงอายุ ว่าจะเป็นคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่านะคะ การกรอกน้ำใส่ขวด การจัดโต๊ะรับประทานอาหาร หรือแม้กระทั่งการช่วยงานอาชีพในครอบครัว ตัวอย่างจากภาพนะคะ น้องไข่เจียวกำลังช่วยขายของให้กับคุณตาคุณยาย ถือว่าเป็นเด็กดีมากๆเลยค่ะ งานบ้านอันดับต่อมาเป็นงานบำรุงรักษาและดูแลบริเวณบ้านค่ะ อันนี้ได้แก่ การดูแลต้นไม้ในบริเวณบ้าน การทำความสะอาดทางระบายน้ำ การกำจัดขยะนะคะ บางทีทางระบายน้ำทั้งหน้าบ้านเรา หรือแม้แต่รางน้ำฝน ใกล้กับหลังคาบ้านเรา อาจจะมีนกมาทำรังหรือมีเศษใบไม้อยู่ ดังนั้นเราต้องหมั่นดูแลทางระบายน้ำป้องกันการอุดตันนะคะ งานบ้านประเภทต่อมา ได้แก่ งานดูแลรักษาและทำความสะอาดเสื้อผ้าและก็เครื่องแต่งกายค่ะ เราต้องมีการขจัดรอยเปื้อนบนเสื้อผ้า การซักผ้าและก็การรีดผ้านะคะ ซึ่งเป็นการยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าเราให้มีสีสันที่สดใส แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ อันดับต่อมานะคะ เป็นงานบ้านประเภทงานเก็บล้างค่ะ เป็นการเก็บล้างภาชนะที่ใช้ประกอบอาหาร และรับประทานอาหารนั่นเอง นักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่าคุณครูคะ ถ้าเกิดหนูช่วยคุณพ่อล้างรถล่ะ จะเป็นการเก็บล้างด้วยไหม อันนี้ไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนช่วยคุณพ่อล้างรถ แสดงว่าเป็นงานบริการในบ้านค่ะ เพราะการเก็บล้างนั้นจะเก็บล้างเฉพาะภาชนะที่ใช้ในการประกอบอาหาร แล้วก็รับประทานอาหารเท่านั้นค่ะ งานบ้านประเภทต่อมา เป็นงานประกอบอาหาร เช่น การซื้อของมาประกอบอาหาร การเตรียมและปรุงอาหาร การจัดและตกแต่งอาหารให้น่ารับประทาน ตัวอย่างเช่นกระต่ายสองตัวที่อยู่ในจานกับไข่เจียวน่าทานใบนี้ค่ะ ประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ บ้านของเรานะคะจะสะอาดเรียบร้อย น่าอยู่อาศัย ข้อที่สอง สมาชิกในครอบครัวมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน จึงมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน และให้ความร่วมมือในการทำงานจนสำเร็จค่ะ ข้อที่สาม เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ข้อที่สี่ สร้างลักษณะนิสัยที่ดีหลายอย่างให้แก่สมาชิกในครอบครัว เช่น ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิต ความประณีตรอบคอบ รักการทำงาน ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และข้อที่ห้านะคะ เป็นการฝึกให้สมาชิกในครอบครัวทำงานอย่างเป็นกระบวนการตามลำดับขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผนการดำเนินงาน การกำหนดการดำเนินงานต่างๆ การปฏิบัติงาน แล้วก็การประเมินผลค่ะ